สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับผม plernzone นะครับ วันนี้มาแนะนำเกมมือถือนะครับ เป็นเกมมือถือนะครับ รวมอนิเมะดังนะฮะ เกมนี้มีชื่อว่า Heros Combat นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเล่นก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน อ่ะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเล่นเซิร์ฟนอกกันมาแล้วเนาะ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นอ่าเซิร์ฟไทยนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เริ่มต้นจากการสร้างรหัสก่อนนะครับ คุณก็ทำการสร้างรหัสแล้วก็กดลงทะเบียนได้เลย ก็มีรหัส ไอ ดี กับรหัสผ่านแล้วก็กดคำว่าลงทะเบียนเนาะ แล้วก็เลือกอ่าเข้าไปเล่นได้ปกตินะครับ หรือจะกดไปที่ตรงจอยเกมก็ได้เป็น guest ไปก่อนก็ได้นะครับ เพื่อทดสอบการเล่นไปก่อน อ่ะโอเคไปลุยกันเลยนะครับ อ่ะเมื่อเราเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ นี่ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกเซิร์ฟเวอร์กันนิดนึง อ่ะก็เล่นเซิร์ฟหนึ่งสามสองดีกว่า ก็เซิร์ฟใหม่สุด กดที่เข้าเริ่มเล่นเกมเลยนะครับ มันเป็นภาษาไทยนะ อ่ะไปเลยครับ นี่มาแล้ว โอ้โห ผมบอกกันเลยนะครับ ชีวิตของฉันเหมือนเมื่อก่อน จืดชืดและน่าเบื่อ ผมบอกกันเลยครับ ภาพสวยมากนะฮะ อ่า ใครที่เคยเล่นเซิร์ฟนอกมาเนี่ยจะรู้เลย เมื่อตอนเด็กๆ ความฝันความทะเยอทะยานค่อยๆหมดไป ซ้ำซากวันแล้ววันเล่า ผมขอดู cutscene หน่อยแล้วกันนะฮะ แต่เมื่อเห็นอุปกรณ์ต่อพ่วงที่สะสมมาหลายปี ก็เหมือนว่าถูกนำไปสู่มิติอันน่าเหลือเชื่อ อีกครั้ง ในโลกต่างมิติ ตามความคิดของพวกเรา เนี่ยหายไปแล้ว ผ่านเรื่องราวน่าตื่นเต้นมากมาย มาแล้วครับผม นี่ ไม่รู้นะ มีตัวอะไรอยู่บ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า patch เนี้ยมันเอาตัวอะไรเข้ามาบ้างครับ จะเหมือนในเซิร์ฟนอกหรือเปล่า แต่ผมบอกกันเลยครับอนิเมะดังหมดเลยนะครับ ในอวกาศ อันนี้แนะนำแนะนำให้เล่นเลยครับ ดีมาก แสงสีขาวศักดิ์สิทธิ์แวววับต่อคุณ ทำให้จิตสำนึกค่อยๆควบแน่น โอ้โห คำศัพท์ อ่ะ อ่านเอาแล้วกันนะฮะ ว้าว เทพธิดา ผมกดไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้ มาแล้วครับ โอ้โห เชื่อมต่อโซไก เชื่อมต่อโซซากุระ เอาเล่นตัวนี้แล้วกัน ผู้ชายแล้วกัน โอ้โหโคตรเท่ครับ นี่ไงเขามีเขียนบอกด้วยนะครับว่าตัวละครเป็นยังไงนะ หูแปลให้โคตรดีเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาตั้งชื่อกันหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ ตั้งชื่อเลย plernzone นะฮะ เราไปผจญภัยกันเถอะนะครับ ผมกดไปเลยนะครับ มาเรียบร้อย จุดเริ่มต้นสรรพสิ่งอารัมภบท ดูซิว่าจะได้ตัวไหนก่อนช่วงแรก ผมกดไปเลยแล้วกันไม่อ่านเนาะ โอ้ ตัวนี้คุ้นๆนะครับ ซ้ายมือ <laughs> กดไปเลยครับสัตว์ลึกลับ โอ้โห นี่อย่าบอกนะไม่คือโอ้โห เฮ้ย ภาพสวยมากอะ ภาพน่ารักอะตะมุตะมิมากเลย อ่า เดี๋ยวต้องดูทีว่าเป็น Turn Based นะครับ หรือว่าเป็นแบบ Idle อาร์ พี จี โอ้โห แต่ภาพสวยน่ารักมากครับ อุ้ย สามหมื่น ภาพเกมต่อสู้จะเป็นแบบนี้แหละครับ เป็นมุมมอง top view เป็นเฉียงๆหน่อย ภาพสวยครับ เกมมือถือนะฮะ สามารถเล่นได้สบายเลย อู้โดนครับ เปิดมานี่ก็ได้สู้เลย ปุ้ม เผาไหม้ครับ บอสเลเวลเจ็ดสิบไหมเนี่ย เอาหมาป่า ให้หมาจิ้งจอกแดง นี่ถ้าไม่ตาย โอ้โห สี่หมื่น นี่อะ มาอีกหนึ่งตัว ภาพ gameplay จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่า อู้โดนอีกแล้ว ตบล่วงเลย อ่ะ ตัวเกมก็จะบังคับให้เราแพ้นะครับ ต้นเกมเราก็จะมีคนมาช่วย ก็คือนางฟ้าตอนแรกนั่นเอง เทพธิดาเนาะ เรียบร้อย ตุยครับ หายไปเลย โอ้ สุดยอดครับ มา โอเคครับ ก็เริ่มต้นครับ อันนี้คือหน้าต่างฟีเจอร์นะครับ ในการเข้าเล่นนะครับ ก็ในการเข้าด่านเนาะ มันก็จะมีตามด่านเลย หนึ่งขีดหนึ่ง หนึ่งขีดสอง ไปเรื่อยๆนะครับ เข้าไปก็จะใช้เข้าปั้นห้าหน่วยในการเข้าไปเล่นในการฟาร์มแหละ มันเป็นด่านฟาร์ม ก็ข้างบนก็จะมีทอง มีเพชรนะครับ แล้วก็มีข้าวปั้นนะครับ จะมีทรัพยากรอยู่สามแบบ ข้าวปั้นก็ไว้ใช้ผ่านด่านเนาะ เพชรเอาไว้ซื้อของในเกมอัปเกรด ทองก็ไว้ซื้อของอัปเกรดในเกมนะครับกดตามเกมเลย ภาษาไทยครับ เข้าใจง่าย นี่ภาพครับ โมเนะเหรอ ใช่ไหมโมเนะ โมเนะนะฮะ ตัวนี้ มันก็มีอนิเมะที่ผมไม่ไม่รู้จักด้วยนะ สำหรับสายอนิเมะนี่จะรู้เลย อ๋อโอเคครับ อ่า มี automatic อ่ะเลือก skill นะฮะ โอ้โห โคตรเท่ โอเค ผ่านครับ ชิโนบุ โคโจ มาจากการ์ตูนเรื่องอะไรบ้างเนี่ย อนิเมะเรื่องอะไรบ้างครับ เฮ้ย อันนี้ อันนี้คุ้นๆ จำชื่อไม่ได้ โอ้โห แม่งมาละ มาประมาณ สองสามก็สองสามอนิเมะแล้วฮะ ผมเคยเจอ Dragonball ด้วยครับ นี่ครับ มีระบบ automatic ด้วยนะครับ ให้เราใช้ นี่เลยสู้เลยครับ ภาพน่ารักมากเลย แบ็คกง background สวย ปุ๊บ เรียบร้อย นี่ ตูม ล่วงไปเลยเมดน้อย นี่ โอ้โหดู skill ดูแอนิเมชันด้วย ชินบุโคโจครับ เอ็ม วี พี ครับ เรียบร้อย โมเนะ โมเนะ อ่า โอเค เลเวลขึ้นปะ เลเวลห้า จะมีระบบอัปเกรดเพิ่มครับ วีรชนคุ้มคลั่ง practice นี่คือการฝึกฝนอยู่นะครับ เขาจะให้ฝึกดูระบบเกมก่อน ความเร็วนี่ตอนนี้คูณสองนะ ก็มีปรับได้ถึงคูณสอง ไป สู้ไปเลยครับ หลอดศัตรูอยู่ด้านบนนะครับ สีแดงของเราจะอยู่เขียวด้านซ้ายล่างนะฮะ อ่า นี่ระบำผีเสื้อ นี่ครับ ปุ้ง แรงอยู่นะ เมดน้อย นี่ โดนเนี่ยฮะ อื้อหือ เสียงภาพเป็นญี่ปุ่นนะฮะ แต่ว่าระบบเกมเป็นภาษาไทยครับ ได้เพชรมาสี่สิบด้วย กดต่อครับ มันให้เราสู้ต่อนี่ครับ มีเรื่องการปรับความเร็วครับ มีคูณสามเพิ่มเติมเข้ามา มันก็จะจบไวขึ้นเนาะ จัดไปเลยครับ เฮ้ยว่าถือเป็นอนิเมะ อนิเมะที่น่าเล่นมากเลย ผมเคยเล่นเป็นแบบรวมอนิเมะเนาะ แต่ว่านั้นจะเป็น Jump Assistant เป็นคล้ายๆเหมือนต่อสู้เนาะ แล้วก็มีเกมสไตล์ โมบ้า นะฮะ แต่ Turn Based ที่เป็นอนิเมะยังไม่เคยลองนะครับ ก็มาลองเล่นดูนะฮะ หาเกมเล่นครับ ในช่อง อ่ะ โอเค อัปเกรดเรียบร้อย มันให้เราสู้ด่านไปก่อนนะครับ ช่วงแรก เพราะด่านให้เราสู้เยอะมาก อือหือ อะไรวะเนี่ย นี่ไง ภาษาไทยมาสักทีนะครับ รอนานมาก อ่ะ กด back กลับไปด้านซ้ายนี่ครับ นี่คือหน้าต่างฟีเจอร์เกมด้านหน้านะครับ นี่ มาถึงก็กดไปที่คำว่ารับสมัครก่อนเลยครับ อันนี้จะเป็นกาชาเนาะ เขาจะพาเราไปสุ่มกาชาฟรีหนึ่งครั้งครับ จัดไป มา ได้ตัวไหน น่ารักมาก ดูแอนิเมชันดิ วู้ ได้ เอส อาร์ มาครับ เป็น อ่า ประเภทน้ำสายป้องกันนะครับ เป็นสายแท้ง โอเค รับไปก่อน ได้เลมนะครับ ชื่อเลมนะ มาจากอนิเมะเรื่องไหนก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะ โอเค มาที่จัดทีมนะครับ นี่เขาจะมาที่ตรงบวกนะ ก็ add เข้าไปเลย ง่ายๆ แล้วกดพัฒนา แล้วกดอัปเกรดห้าครั้ง มันก็จะอัปเกรดแบบต่อแบบเขาเรียกนะ อัปเกรดแบบรวดเร็วอะครับ อ่า ตามเลเวลของตัวละครเรานะครับ กดที่จัดทีมครับนี่ครับ แล้วก็จะทำการจัดทีมตำแหน่งได้ นี่ครับ สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้สำหรับตำแหน่งกันได้เนาะ ตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ก็สามารถใส่ได้อยู่ จริงๆใส่ได้หกตัวเนาะ จะมีตัวควบคุมอยู่หนึ่งตัวนะฮะ อ่ะไปครับหนึ่งขีดหก อ่ะไปเข้า quest ต่อครับ อ่ะได้ตัวละครเพิ่มมาหนึ่งตัว นี่มาแล้ว นี่ก็จะเป็นมุมภาพหนึ่งนะครับ เป็น background ใหม่ ตอนนี้เรามีตัวละครอยู่สามตัว เป็นผู้หญิงสามตัวเลยนะ เออ เดี๋ยวเราต้องติดตั้ง skill ด้วยนะครับ โกโจซาโตรุนะฮะ มาแล้วครับ ตัว control เราเรียบร้อย นี่ตัวใหม่ของเราโอ้โห heavy น้องเลม จัดไปฮะ โอเค ผ่าน มีไอ้ level up นะครับ level แปดละ ไอ้เลเวลเจ็ดขออภัย ไหนครับ นี่โดนไปเลยครับ ของเรามีสายแท้งสองตัวนะครับ สัญลักษณ์ที่เป็นโล่ก็คือสายแท้งนะ แล้วก็ดาบไขว้เนี่ยจะเป็นสายโจมตีนะครับ มา อุ้ย โดน ต้องอัปเกรดตัวละครแล้วเนี่ย เพราะว่าสู้ไม่สู้ไม่ได้ละ อ๋อได้ครับ แต่ว่าไอ้บอสมันเก่งครับ โอเค เรียบร้อย อ่ะ กดไปที่ตรงนี้ครับ กลับไปที่เดิม อ๋อ อันนี้เขาให้เราเปิดรับของรางวัลครับ ต้องสู้ไปก่อน อุ้ยนี่ตัวกลาง อ่า โอเค ยังไม่ได้อัปเกรดค่าพลังเลยนะ สู้เลย อืม โดน อืมอืมโดน เอื้อ นี่ เอ้ย ตรงกลางจะตายแล้ว สายแทงไม่มีอยู่จริง ล่วงแล้ว มาครับ ไป ไอ้ตรงพอลอยกรอบรูปภาพตรงนี้เต็มครับ มันจะใช้ทำให้ตายได้ เรียบร้อยครับ โอ้ skill โคตรแรงเลยเลมอ่ะ อุ้ย น้องเลม skill แรงโคตร อ่ะ กดที่จัดทีมครับ กดพัฒนาครับ นี่เลื่อนขั้น อ่ะ ก็มีระบบเลื่อนขั้นด้วยครับ นี่มันจะเป็นเลื่อน rank ครับ เปลี่ยนสี เปลี่ยน rank เหมือนกัน ถ้าจะอัพก็ต้องอัพมันเหมือนกัน เลื่อนขั้นให้เหมือนกันเลย เจ๋ง อ่ะ ไป เดี๋ยวจบตรงนี้ก็จะพาไปดูเกี่ยวกับพวก dungeon ด้วยนะครับ มีระบบ dungeon ฟาร์มของด้วย อ่ะลอง เอ้ย ผมจะกดเท่าหน่อย อ่ะ เราเอา auto ออกนะครับ อุ้ม เนี่ยมันเป็น Idle อาร์ พี จี นะครับ ไป หืม จักรพรรดิครับ มาไปที่ตรง อ้าว กาชาอีกแล้วครับ กดรับเลย ตัวใหม่ ตัวใหม่ มา ตัวใหม่ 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 จะบอกตัวผู้หญิงแล้ว โอ้โห ผู้หญิงอีกแล้ว อะไรอะ อายานามิเลครับ เอส อาร์ เป็น supporter ครับ ที่เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ เขียวก็คือเป็น supporter ธาตุน้ำ โอ้ ผมเป็นตัวผู้หญิงสี่ตัวเลยอะ เกินไป นี่มันเกมอะไรกันวะเนี่ย พัฒนาครับผม ห้าครั้งครับผม เลื่อนขั้นครับผม นี่ เขาจะสอนเราตลอดนะครับ เวลาได้ตัวละครมาใหม่ ให้เราอัพคงอัพขั้นอะไรให้เรียบร้อย ให้มันเก่งเท่ากับตัวละครอื่นๆในทีมด้วยนะครับ อ่ะ ไปที่หนึ่งขีดสิบครับ ไปครับ ด่านสุดท้ายแล้วเนาะ กดไปที่ตั๋วนะครับ จำนวนมาก อันนี้น่าจะเป็น น่าเป็นตั๋วฟาร์มเนาะ อันนี้รับของเนาะ อ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้มี Naruto ด้วยนะ Naruto Dragonball ด้วยนะครับ One piece ครบเลย เฮ้ย มีสตรีทไฟเตอร์ด้วยครับ ว้าว โอ้โห มาครับด้านหลัง แต่ตัวละครมันน่ารักดีนะ เฮ้ย ถือปืนด้วยอะ น้องเลถือปืนยิงอยู่แถวหลัง เป็นสายซับครับ ปัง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  เห็นป่ะยิงอยู่อะไรเนี่ย อู้ โดน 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 auto เลยครับ ไป เนี่ย skill อ่า น้องโซ่ น้องเลมนี่คือแรงมากนะ อุ้ย หิวด้วย นี่ จักรพรรดิ นี่อ่ะ อุ้ย จัดไป อือหือ โอ้โห โดนยิงระยะไกล <laughs> น้องเลม เอ็ม วี พี แล้วครับ อุ้ย เจ๋งว่ะ เฮ้ย ได้ของมา น่าจะเป็นอุปกรณ์สื่อสารนะสักอย่างหนึ่ง เย้ เรียบร้อยครับ แล้วก็ปลดล็อกแล้วนะครับ step หนึ่ง อ่า โอเค อ่ะ ต่อมาครับ ไปที่จัดทีมเหมือนเดิม พัฒนาครับ โอเค พัฒนาครับ พัฒนา อ่า โอเคครับ ตรงนี้ อ่ะ ออกไปข้างหลังครับ นี่กลับมาที่หน้าหน้า อ่ะ ตอนนี้ก็เป็นไปดู feature กันบ้างนะครับ นี่ feature ก็จะมีในส่วนของ อ่า quest เจ็ดวันนะครับ ก็จะได้ตัวละครตัวนี้ไปเลยนะครับ เป็นเศษเล่ม เรามีแล้วนี่นะครับ ก็ login ไปก่อนรับของนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เราทำ quest ต่างๆนะครับ ชนะ สิบ ครั้ง ทะลุนะครับ หก ตัวบวกหนึ่งเนี้ย เลเวล ยี่สิบห้า หก ตัว ก็คือมันเป็น quest รายวันที่เราต้องทำอยู่แล้ว ซึ่ง อ่า quest ตรงเนี้ยมันมีการ อ่า เขาเรียกว่า มันเป็นการบังคับทำอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่เราทำเราก็มารับของรางวัลได้ ในระยะเวลาทั้งหมด เจ็ด วันเนี่ย เราก็รับของรางวัลแบบเต็มๆได้เลยนะฮะ ตรงนี้ อย่าลืมมาทำกันนะฮะ ตรงนี้นะ อ่า นี่รับของก่อน ตั๋ว เอ้ย ตั๋วกาชาบวกสิบใบเปล่า อันนี้จะเป็นเติมเงินนะครับ อ่ะ ก็มาดูระบบเกมมันก่อนนะฮะ ก็ตรงนี้จะเป็นฟีเจอร์เนาะ เป็นตัวละครของเราเนาะ สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้ อ่า โอเค ถัดไปก็ backup ก่อน ตรงซองจดหมายนะครับ รับของก่อนนี่นะครับ ตัวเกมมีของแจกด้วยนะครับ ให้เรามารับก่อนนะ เป็นของรางวัลเปิดเซิร์ฟก็จะมีพวกเพชร มีพวกเบนโตะ มีทอง มีกาชานะครับ รับไปก่อนเลยนะ ตรงนี้ จะมีกาชาสีเหลืองกับสีชมพูนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูว่ามันสุ่มตรงไหนเนาะ แล้วก็จะมีตรงนี้ครับ เมื่อเราทำ quest เสร็จแล้วก็มารับนะฮะ อะไรที่เป็นจุดแดงๆนะให้เรามารับก่อนเลยนะครับ ของดีนะตรงนี้ อ่ะ ข้างบนก็จะมีส่วนของรางวัลนะครับ รับรางวัลไปเลย นี่ก็เป็นรางวัล login นะออนไลน์นะครับ ตามจำนวนนาทีเลยนะครับ มันก็จะให้ของรางวัลเรามาเนาะ เป็นพวกเศษตัวละคร พวกอุปกรณ์อัปเกรดต่างๆ มีระบบร้านค้าด้วยนะครับ เราสามารถเข้ามารับของรางวัลได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ใช้เพชรในการซื้อเนาะ อุปกรณ์อัปเกรดต่างๆ อะไรเงี้ย แล้วก็รับได้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีโบนัสตรงนี้ก็อย่าลืมมารับกันนะครับ นี่รับไปเลยของฟรี มันมีของฟรีแจกทุกวันด้วยนะ เราอย่าลืมมารับกันนะครับ ตรงนี้ กิจกรรมก็มีครับ มี quest เราทำนะ จะมีระบบ อันนี้จะเป็นในส่วนของอ่าจัดไต่ rank นะครับ ตอนนี้เนาะ ของผมอยู่ที่อันดับ สองร้อยเก้าสิบ เราก็ต้องแข่งจัดอันดับขึ้นไปนะครับ มีระบบ พี พี ด้วย นี่ วันที่สี่เหมือนจะแจกเศษอาสึกะด้วยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะรับของรับพลังกายด้วยนะครับ มีรางวัล อ่า มีรับพลังกายสองเวลานะครับ มีเที่ยงกับหกโมงเย็นเนาะ อันนี้ก็รับของรางวัลได้นะตรงนี้ อันนี้คือดูลำดงลำดับต่างๆนะครับ อ่ะ โอเค ออกไป ไปที่นี้จะเป็นกิจเติมเงินเนาะ อันนี้รับฟรีได้เลยครับ มันจะมีของแจกฟรีอยู่แล้วให้เรารับไป รับไปเลยตรงนี้ รับไปเลยครับ ของ ของฟรี นี่ครับ อันนี้จะเป็นกิจเติมเนาะ เฮ้ย นี่จะเป็นดาบพิฆาตอสูรป่ะ อากาซึมะเซนิสึนะครับ นะ ดาบพิฆาตอสูรเนาะ นี่ก็มีเติมครั้งแรกนะครับ อันนี้เป็นแพ็ครับรางวัลก่อน อ่า อู้ของผมได้เยอะแล้วนะ อันนี้กาชาครับ เรามาดูกัน เรามี สิบสี่ ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยไหม อันนี้จะเป็นกาชาสีเหลืองนะครับ อ่ะ เรามาจัดกันเลย อ่ะ เรามาเปิด สิบ ใบ หาตัวละคร สิบ ตัวกัน มา เมื่อกี้เปิดทีละตัวไปสองครั้งใช่ไหม มาลุ้นกัน เฮ้ย ทีฟา Final Fantasy เจ็ด โอ้โห เป็นท่าอัศนีครับ เป็นสายจู่โจมด้วย โคตรชอบครับ ผมชอบ Final Fantasy มากครับ โอ้โห ไม่คิดว่าจะมีทีฟาด้วยครับ ฮะ มิโคโตะ อันนี้การ์ตูนคุ้นๆเดี๋ยวก่อนนะ อ่า การ์ตูนอะไรวะ นึกไม่ออกวันนึง แต่คุ้นตัวละครมาก สมัยตอนเป็นวัยรุ่นผมชอบลายเส้นแล้วก็วาดรูปตรงนี้มาก อ้าว มิกู ดูดิ โอ้นี่ซ้ำนะครับ น้องเล เฮ้ย เซเลอร์มูน ซึ <laughs> คิโนะอุซังินะฮะเป็น support ธาตุไฟครับ อือคาสุโตะ น้องเลมซ้ำอีกแล้ว เอ้าบูมา <laughs> บูมาก็มา น้องเลมซ้ำอีกแล้วอ่ะเฮ้ย คุมะ โอ้ยได้ เอส อาร์ หนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวคาซึโตะนะเฮ้ยแต่ที่ฟ้าโคตร โอ้โห อย่างสวยเลยอ่ะ อย่างชอบ โอ้ ของดีจัดนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อน โอ้โห จัดทัพสนุกเหรอครับ สำหรับตัวละครนะครับ ก็เลเวล สิบห้า นะครับ ก็จะปลดช่อง ห้า ช่อง หก ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เราสามารถที่จะผลึกได้ สี่ ตัว เราก็ทำการปรับเปลี่ยนได้ สมมติเราก็ดูแรงก่อนเลยนะครับ ถ้าเราไม่อยากเล่นตัวไหนเราก็ดูเอา สมมติผมไม่เล่น ไม่เล่นอาซึนะเล่ใช่ไหม ผมก็ทำการปรับเปลี่ยนเนี่ย ผมจะเอาน้องที่ฟ้าผมเข้ามาก่อนดีกว่า นี่ น้องเลมเนี่ยเก่งมากนะครับ ผมบอกกันเลย จักรพรรดิเหรอ โคโจเหรอ โคโจเป็นท่าต่อสู้ใช่ไหม ถ้าป้องกันขอตัวเดียวก็พอไหม เอาจักรพรรดิออกก่อน ผมจะเอาตัวนี้เข้ามาครับ นี่มาแล้วครับหนึ่งตัว แล้วก็อันนี้จะเป็นสายโจมตี โจมตี เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้จะเป็นสายโจมตี ป้องกัน ป้องกัน สายจู่โจม เดี๋ยวขอดูอีกตัวหนึ่งนะ โหแม่งโคตรน่าเล่นเลยแต่ละตัว โอ้ย ทีฟ้าเล่นไปยังอ่ะ เอาทีฟ้าเข้ามาแล้ว เอาเล่นประมาณนี้ก่อน ตัวละครประมาณนี้กำลังดี เดี๋ยวอัพต้องทีฟ้าก่อน โอ้ทีฟ้าอัปเกรดเรียบร้อยแล้วนี่หว่า โคตรดี เลื่อนขั้นดีรออะไรครับ อ๋อเลื่อนขั้นไม่ได้ครับ ของไม่มี <laughs> เฮ้ย อัพดาวได้ด้วย อ๋อ ตัวละครเรา อ่ะ ตัวละครเราซ้ำนะครับ ไปถึงพวกเศษซ้ำเนาะ แล้วก็อัพอัพดาวได้นะตรงนี้ โอ้โหเจ๋งนะครับ โคโจ กระเป๋าเป้นะฮะ อ่ะ ไปที่ตรงนี้ครับ รับของก่อนเลย ได้อีกหนึ่งใบเป็นห้าใบแล้วนะ อ่า ไปที่ตัวละครแข่งต่อนี่ครับ ไปที่ด่านที่สอง อ่ะ รับของก่อน เฮ้ย เฮ้ย สิบใบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิบใบอีกแล้ว <laughs> มา สิบใบครับ จัดอีก เอาดีครับ รออะไรครับ หาตัวละครเพิ่มครับ มา โอ้โห วีวีครับ เฮ้ย ฟอร์เจอร์ โอ้ ชุนหลี อุ้ย บากี้ เฮ้ยมีกระพริบตาด้วยอ่ะ อันนี้จะเป็นของ One piece นะครับ เฮ้ยน้องเลนผมผมได้น้องเลนซ้ำมาหลายตัวละ เฮ้ยเมเบิล มิโคโตะซ้ำนะครับ เฮ้ยรีวาย <laughs> เซรามูนซ้ำ วีวีซ้ำอ่ะโอ้รอบนี้ไม่ได้ เอส อาร์ เลยนะครับผม อ่ะก็ถือว่าแจ่มนะฮะแจ่มเลยล่ะนะฮะ โอ้โคตรดีเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองเล่นกันดูครับด่านถัดไป จัดไปฮะ นี่ตัวละครใหม่ครับนี่มาแล้วครับที่ฝ้ายด้านหลัง อุ้ยโดนเลยครับ มา อยากดูแอนิเมชันแต่ละตัวด้วย นี่ที่ฟ้าครับอือโคตรชอบ ทีฟาลีนัว กาเน็ตนะฮะ Final Fantasy น้องเลมนี่เก่งมากเลยนะเออ อ่ะก็ลองเล่นกันดูได้นะครับตรงนี้ ผมสู้อีกด่านอีกนิดนึง โอ้แจมมาผมบอกแค่นี้ว่า ดีนะครับถือว่าจัดว่าดี นี่ ปัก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 อือหือ ไปจัดว่าดีครับ เรียบร้อยน้องเลม เอ็ม วี พี อีกแล้ว อ่ะโอเค back กลับไปก่อน ก็ระบบเกมก็จะมีการฝึกฝนนะครับการฝึกการท้าประลองนะครับก็จะต้องผ่านด่าน สามขีดสิบ แล้วก็ผ่าน เจ็ดขีดสิบ ก่อนก็คือหลักๆเลยก็คือแล้วก็มีระบบ quest รายวันจะต้องผ่านด่าน สี่ สาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเล่นใหม่เนี่ยเราก็ต้องเล่นผ่านด่านรัวๆไปก่อนนะครับจนกว่ามันจะคือมันอยู่มันอยู่ที่เราอ่ะถ้าเราต้องการแค่อ่าฝึกนะครับ challenge นะครับไปฟาร์มของฟาร์มของก็เล่นแค่ สามขีดสิบ ถ้าเราเน้นจะเปิด quest ด้วยก็ สี่ขีดสาม แต่ถ้าเราเน้น พี พี ด้วยก็ต้องไปเล่นถึง เจ็ดขีดสิบ อะไรประมาณนี้แล้วก็เลเวลที่หกจะมีระบบท้าบอสด้วยนะฮะก็ถือว่า ครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆอันนี้จะเป็นตัวละครที่เราได้มาเมื่อกี้เนาะอ่ะโอเคก็ถือว่าแจ่มเลยนะตรงนี้ก็ต้องมีในส่วนของอ่าระบบกิลด์ด้วยก็เปิดตอนเลเวลยี่สิบหกนะก็สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับตัวละครของเรานะครับว่าจะไปไกลได้แค่ไหนนะครับผมตรงนี้อ่าถือว่าเป็นเกมหนึ่งนะครับที่น่าสนใจแล้วก็น่าเอาไปลองเล่นกันดูมากนะครับก็เป็นเกม อ่าในส่วนของอ่าเขาเรียกนะ รวมนะครับรวมอนิเมะดังนะฮะก็เอามาจัดทีมเล่นกันสนุกๆนะฮะรองรับระบบภาษาไทยด้วยนะฮะโอเคครับผมก็อ่าใครสนใจก็ อ่าลิงก์ใต้คลิปนะครับโหลดไปเล่นได้เลยนะครับมีลง store ไทยด้วยนะฮะโอเคผมก็ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Plern Zone นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ